โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจะมารักให้แฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ไงแบบไม่ต้องตั้งตัวกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกเต้นด้วยกันกับเพลงทหารใหม่ไปกองค่ะ และพี่ภัยค่ะ และพี่เจี๊ยบค่ะที่จะมาร่วมในคลาสเต้นของเรานะคะ กับเพลงทหารใหม่ไปกองเป็นการเต้นออกกำลังกายท่าง่าย ๆ ได้เหงื่อ เพื่อความสุขมีทั้งหมดอยู่เพียงแค่ 2 ชุดด้วยกันเองทุกคนค่ะมีท่าอยู่ 2 ชุด แต่ละชุดจะมีท่าเยอะหน่อยแต่ว่ามีแค่ 2 ชุดจำชุดที่ 1 เริ่มต้นมาพร้อม ๆ กันนะคะ ยกมือข้างซ้ายขึ้นมา ยกมือข้างขวาขึ้นมา เอามือของเรามาวางอยู่ในระดับตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ นับที่ 1 และ 2 และ 3 และ 4 โอเค ขอใหม่นะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 คราวนี้เอาเท้าของเรามาด้วย ข้างขวา มือเหมือนเดิม แตะเท้าพร้อมกับมือที่ 1 และ 2 และ 3 และ 4 โอเค 5 6 7 8 1 และ 2 และ 3 และ 4จังหวะที่ 4 ต้องหยุดตรงนี้เนาะลืมนะ 4 ต้องหยุดนะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนข้างที่ด้านนี้นะครับ เอามือของเรานะ ช้อนที่ใต้คางไล่มาตรงนี้ข้างศีรษะเราไล่ขึ้นมาที่ 5 และ 6 และ 7 และ 8 รวมกันเป็น 1 8 5 6 7 8 ขวา 1 และ 2 และ 3 และ 4อ่ะ 5 และ 6 และ 7 และ 8 โอเค จังหวะที่ 4 กับจังหวะที่ 8 ยืนตรงแบบนี้นะ เอาใหม่เด้อ 5 6 7 8 1 และ 2 และ 3 และ 4อ่ะ 5 และ 6 และ 7 และ 8 ครบ 8 แล้วต่อที่ 8 ที่ 2 เอามือข้างขวามา ปาดออกก้าวเท้าข้างขวา 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 ครบ 8 แล้วนะครับ ใช้ปลายเท้าของเราไปแตะด้านหน้าที่ 1 และ 2 ต่อที่ 3 และ 4 ยกมือ 5 6อ่ะ 7 และ 8 มือเนี้ยยังไงก็ได้นะคะ เราไม่ซีเรียสเรื่องการจับจีบเข้าหรือหงายนะคะอ่ะลองเอามารวมกันในชุดที่ 1 5 6 7 8 ไปที่ 1 และ 2 และ 3 และ 4อ่ะ 5 และ 6 และ 7 และ 8 ไป 1 2 3 และ 4อ่ะ 5 6 7 และ 8 แตะ 1 2 แตะ 3 4 ยก 5 6 ไป 7 และ 8 โอเค ตามนี้นะ 7 และ 8 นี่คือชุดที่ 1 ต่อไปขอชุดที่ 2 เลยท่าง่ายมาก เอามือลงมา แยกเท้าข้างขวาออกไปนับที่ 1 ใช้ฮิปบัมขึ้นมาที่ 2 เดิน 3 4 5 6 7 8 เอาใหม่นะ แยกเท้าข้างขวาไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ครบ 8 แล้วก้าวเท้าข้างขวาไปข้างหน้า สังเกตที่มือผมก่อนนะ เอามือนะ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8มือข้างซ้ายอ่ะอยู่กับที่ไปเลยไม่ต้องทำอะไรแต่มือขวาเนี่ยวนลงวนขึ้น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 ขอตะเบะเหมือนทหาร1 2 3ฮิ5 6 7เฮ้1 2 3เฮ้5 6 7โอเคคราวนี้พร้อมกับมือกับขาดูขาผมนะ1 2 3 4 5 6 7 8มีความเป็นทหารนิดๆนะคะโอเค5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เอามารวมกันในชุดที่2ตั้งแต่ฮิปบัม5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7เอาใหม่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 1 2ยก3 4 5 6ยก7 8 1 2 3 4ดี5 6 7 8ลง1 2 3 4 5 6แล้วหยุดว่างโอเคหลังจากนั้นนะครับยกมือข้างขวาสูงมือข้างซ้ายต่ำต่ำในที่นี้คือขนานไปกับพื้นนะมืออีกด้านหนึ่งนะคะตั้งสูงกว่าศีรษะแล้วก็ดันขึ้นที่1และ2และ3และ4และ5และ6ดันไปเรื่อยๆพร้อมกับหมุนตัวก้าวเท้าข้างขวาและเธอที่1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ1นานแหลบตามประมาณนี้เลยครบแล้วมีท่าอยู่แค่2ชุดชุดที่1ชุดที่2บัมแค่นั้นเข้าเพลงอ่ะลองไปค่ะพร้อม อ่ะลองช้าทดสอบก่อนนะ1รอบแล้วเราจะเต้นเร็วกับเพลงทันทีหลังจากจบรอบเดียวพอ5 6 7
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 ชุดที่ 2
จะมารักให้แฟนอย่ามอง 2 ปี กลับมา เอาฝันไปว่าในหลวงให้แหวนเป็นตัวแทนได้ไปแนวหน้าจับใบแดงได้ทบสองลาน้องน้องพี่ป้านาอาเพื่อน
เยี่ยม
คิวรถเพื่อนร้านตัดผมบ้านเจดงเจเล็กเจดา
เริ่มชุดที่ เด้งบัม เฮ้
พวกยวนนั้นกำแพงหนักพวกยวนกำแพงหนักจะขอสมัครไปตาพยา
ลง นั่นแหละ 5 6 7 turn 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ค้างไว้จนกว่าจะถึงคำว่าโบกมือหย่อยๆแล้วก็กลับมาท่าที่1ใหม่ชุดที่1 5 6 7
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจะมารักให้แฟนอย่ามอง2 ปี
นั่นแหละ
กลับมา
ไป1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
เชิญหลวงพ่อให้ขอทั้งพวงเชิญปู่หลวงไปกันเถิดนา หลวงปู่แหวนองค์นี้ แรกเพิ่งไปแลกกับรองผู้ว่าหลวงปู่โตอันนี้หลวงพ่อโตนี่ย่าโมของแม่ให้มาหลวงปู่ทวดได้อยู่วัดช้างให้หลวงพ่อขายพ่อแพ้ต้องพาหลวง
ขอแรงๆ โอเค ทดสอบไปแล้วนี่คือแบบช้าๆทีเนี้ยมันก็จะวนแค่นี้เลยค่ะชุดที่1ชุดที่2ชุดที่1ชุดที่2นะคะแม่เจี๊ยบนะคะพี่ไผ่นะคะอ่ะพร้อมไปกับเพลงแบบเร็วๆจัดเต็มค่ะวนดูเลย3รอบได้เหงื่อแน่นอน ว้าว เชิดเชิด เตรียมตัว ระวังชุดที่1ไป
มือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจะมารักไกลแฟนอย่ามอง2 ปี กลับมา
ขอแรงๆ
เอาฝันไปว่าในหลวงให้แหวนเป็นตัวแทนได้ไปแนวหน้าจับใบแดงได้ทบสองลาน้องน้องพี่ป้านาอาเพื่อนคิวรถเพื่อนร้านตัดผมบ้านเจดงเจเล็กเจดาพวกยวนมันกำแหงหนักพวกยวนมันกำแหงหนักจะขอสมัครไปตาพระยา
เตรียม เฮ้ ตะเบะ เตรียมปั๊ม นี่ ลง เจ็บลำสวยอ่ะเอา5 6ชุดที่1
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างรักไกลแฟนอย่ามอง2
ยาวไป
ปี กลับมา
แต่เท้าขวา ยกมือ
เชิญหลวงพ่อให้ขอทั้งปวงเชิญปู่หลวงไปกันเถิดนาหลวงปู่แหวนองค์นี้แรกเพิ่งไปแลกกับรองผู้ว่าหลวงปู่โตอันนี้หลวงพ่อโตนี่ย่าโมของแม่ให้มาหลวงปู่ทวดได้อยู่วัดช้างให้หลวงพ่อขายพ่อแพ้ต้องพาหลวงพ่อแชมป์พ่อแดงพ่อชัยนี่เลขไหลของพ่อให้มาหลวงปู่ฟันหลวงพ่อโสธรกรมหลวงชุมพรแล้วมาช่วยรักษาเลือดไทยและไม่เคยกินขาดเลือดไทยและไม่เคยกินขาดจะรักษาชาติศาสตร์กษัตริย์
มา เฮ้ ก้มลงมา ปั๊ม ปั๊มไป ก้มลงมา เอาเธอเลยไป5 6 7 9
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างร้านไกลแฟนอย่ามอง2 ปี กลับมา
แตะ แขนขึ้น
เอาเป็นห่วงแม่คนแก่คนเฒ่าเอาน้อยไปเฝ้าดูแม่ด้วยนะหมูอย่าเลี้ยงละมันเสี่ยงนะแม่ตอนนี้แย่เขาลงราคาหน้าแปลงในละเอาให้เขาเช่าจะได้จำนำข้าวเอานะจ๊ะแม่จ๋าถ้าน้อยแล้วเขามีแฟนใหม่ถ้าน้อยแล้วเขามีแฟนใหม่ไปขอละไมให้ผมแม่จ๋า
ลง เธอเลย เอา5 6 7โบกมือ
ย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนตามหารักไกลแฟนอย่ามอง2 ปี กลับมา
แต่ว่า ยกมือ
เชิญหลวงพ่อให้ขอทั้งปวงเชิญปู่หลวงไปกันเถอะนาหลวงปู่แหวนองค์นี้รุ่นแรกเพิ่งไปแลกกับรองผู้ว่าหลวงปู่โตอันนี้หลวงพ่อโตนี่ย่าโมของแม่ให้มาหลวงปู่ทวดได้อยู่วัดช้างให้หลวงพ่อขายพ่อแพ้ต้องพาหลวงพ่อแชมป์พ่อแดงพ่อชัยนี่เลขไหลของพ่อให้มาหลวงปู่ฟันหลวงพ่อโสธรกรมหลวงชุมพรแล้วมาช่วยรักษาเลือดไทยและไม่เคยกินขาดเลือดไทยและไม่เคยกินขาดจะรักษาชาติศาสตร์กษัตริย์
อีกรอบหนึ่ง ก้มตัวลง เชิญค่ะ โบกมือหย่อยๆ
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำหากรักได้แฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา
แต่มาเจอ
รอหน่อยนะคนดี2 ปีเดี๋ยวพี่จะกลับมา
<laughs> ยังนะยังนะเดี๋ยวจะแก้ตัวอีกหนึ่งรอบนะคะเมื่อสักครู่นี้มีคนผิดนะคะรวมถึงคุณแอนก็แอบผิดนิดนึงด้วยนะคะ อ่ะอีกหนึ่งรอบทุกคนพร้อมจัดหนักจัดเต็มขอแรงกว่าเดิม inner มาเลยนะคะน่าจะจำท่าได้แล้วมา เฮ้เฮ้เฮ้เช็ดเช็ดเช็ด ชุดที่หนึ่งไป
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจะมารักให้แฟนอย่ามอง2
มา
ปีกลับมา
แต่ขวา ซ้ายยกมือ
เอาฝันไปว่าในหลวงให้แหวนเป็นตัวแทนได้ไปแนวหน้าจับใบแดงได้ทบสองลาน้องน้องพี่ป้านาอาเพื่อนคิวรถเพื่อนร้านตัดผมบ้านเจดงเจเล็กเจดาพวกยวนมันกำแหง
เฮ้ นี่ นี่ ปั๊มมา ก้มลงค่ะขึ้นค่ะ
พวกยวนมันกำแหงหนักจะขอสมัครไปตาพระยา
หมุนตัวเลย มือด้วย โบกมือย่อยๆมา
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างรักไกลแฟนอย่ามอง2 ปี
แต่เท้าข้างขวาค่ะ
กลับมา
ยกมือ
เชิญหลวงพ่อให้ขอทั้งปวงเชิญปู่หลวงไปกันเถอะนาหลวงปู่แหวนองค์นี้รุ่นแรกเพิ่งไปแลกกับรองผู้ว่าหลวงปู่โตอันนี้หลวงพ่อโตนี่ย่าโมของแม่ให้มาหลวงปู่ทวดได้อยู่วัดช้างให้หลวงพ่อขายพ่อแพ้ต้องพาหลวงพ่อแชมป์พ่อแดงพ่อชัยนี่เลขไหลของพ่อให้มาหลวงปู่ฟันหลวงพ่อโสธรกรมหลวงชุมพรแล้วมาช่วยรักษาเลือดไทยและไม่เคยกินขาดเลือดไทยและไม่เคยกินขาดจะรักษาชาติศาสตร์กษัตริย์
นี่ ยังไงพี่เจี๊ยบ โอ้ย พี่พายยังไงคะ โอ้ย เฮ้ ปั๊มมาปั๊มมา ก้มตัวลงมา เยี่ยมหมุนตัวเลยค่ะ เตรียมตัวโบกมือย่อยๆ
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างรักไกลแฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา
แต่ขวา ยกมือ
เอาเป็นห่วงแม่คนแก่คนเฒ่าเอาน้อยไปเฝ้าดูแม่ด้วยนะหมูอย่าเลี้ยงละมันเสี่ยงนะแม่ตอนนี้แย่เขาลงราคาหน้าแปลงในละเอาให้เขาเช่าจะได้จำนำข้าวนะจ๊ะแม่จ๋าถ้าน้อยแล้วก็มีแฟนใหม่ถ้าน้อยแล้วก็มีแฟนใหม่ไปขอละไม่ให้ผมแม
ไป ก้มลงมา ไปข้างค่ะ แล้วห่มุนตัวเลย
จ๋า
ว่านโบกมือ
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างรักได้แฟนอย่ามอง2
นั่นแหละ เจ้าพังละ
ปี กลับมา เชิญหลวงพ่อให้ขอทั้งปวงเชิญปู่หลวงไปกันเถอะนาหลวงปู่แหวนตรงนี้แรกเพิ่งไปแลกกับรองผู้ว่าหลวงปู่โตอันนี้หลวงพ่อโตนี่ย่าโมของแม่ให้มาหลวงปู่ทวดได้อยู่วัดช้างให้หลวงพ่อขายพ่อแพ้ต้องพาหลวงพ่อแชมป์พ่อแดงพ่อชัยนี่เลขไหลของพ่อให้มาหลวงปู่ฟันหลวงพ่อโสธรกรมหลวงชุมพรแล้วมาช่วยรักษาเลือดไทยและไม่เคยขี้ขลาดเลือดไทยและไม่เคยขี้ขลาดจะรักษาชาติศาสตร์กษัตริย์
พี่ก็จบไป แข็งแรงอ่ะ ยังไงพี่เจี๊ยบ ว้าย เชิญเลยค่ะ สุดท้ายโบกมือใหญ่ๆแล้ว โบกมือมา
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างรักได้แฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา
สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ
รอหน่อยนะคนดีสวัสดีเดี๋ยวพี่จะกลับมา
<laughs> ต้องสวัสดีอย่างนี้ไม่ใช่เหรอทหารนะแล้วก็อย่างนี้สวัสดีทหารค่ะ นี่ทหารกี่นิ้ว <laughs> พี่พอทหารก็ใช้กี่นิ้ว 4ตำรวจ อันนี้เป็นความรู้ใครที่มีความรู้ทหารกี่นิ้วตำรวจกี่นิ้วหมายถึงตอนทำอันนี้นะคะไม่ได้หมายถึงเรื่องอะไรว่าตำรวจกี่นิ้วอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะหมายถึงเรื่องนี้เลยนะคะว่าก็ทำมือทำแบบนี้กี่นิ้วแต่ลูกเสือรู้สึกจะเป็นลูกเสือจะแค่2นิ้วแล้วก็3นิ้วเนาะเพราะว่ายังเด็กอยู่ไง <laughs> เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวสิ โอเคครับคลิปนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้ฝึกลองเต้นออกกำลังกายง่ายๆได้เหงื่อไปด้วยกันนะคะมีความสุขในการออกกำลังกายค่ะไม่คิดเยอะนะคะทุกคนค่ะขอขอบคุณพี่ไผ่และพี่เจี๊ยบค่ะสวัสดีค่ะ
รักให้แฟนอย่ามอง2 ป
2 ปีกีลับมา
กลับมา เอาฝันไปว่าในหลวงให้แหวนเป็นตัวแทนได้ไปแนวหน้าจับใบแดงได้ทบสองลาน้องน้องพี่ป้านาอาเพื่อนอยู่รถเพื่อนร้านตัดผมบ้านเจดงเจเล็กเจดา
โอเค